สวัสดีครับเพื่อนๆผู้รักการเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ในงวดประจำวันที่ 1 เดือนมิถุนายนนะครับปีพุทธศักราช 2565 นะครับในคลิปที่ 2 นะครับ ผมก็จะได้นำตัวเลขครับเลขเด่น 10 หน่วยบนนะครับ ซึ่งผมคำนวณมาได้ก็จะมี 1 0 2 3 6 นะครับ มี 0 1 2 3 6 นะครับ ผมก็จะได้นำมาชนกับเลขปฏิทินนะครับซึ่งเป็นปฏิทินในงวดที่แล้วนะครับก็คือผมได้ดูผิดนะครับดูวันเดือนผิดนะครับ ก็คือเอาของงวดเดือน มิถุนายนนะวันที่16มิถุนาเอามาคิดใส่ซึ่งผิดนะครับแต่สำหรับในวันนี้นะครับผมได้ดูดีแล้วนะครับ ก็คือเป็นของวันที่ 1 เดือนมิถุนายนนะครับก็จะมีหมายเลข เด่นที่ให้มานะครับก็จะมี4มี6นะครับจับคู่กันก็ได้นะครับงวดที่ผ่านมางวด42นะครับก็ออกมาตรงบนนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้ก็จะมีตัวเลขที่ให้มานะครับเลขในปฏิทินนะครับก็จะมี4 5 4 2 4 7 5 6 2 6 แล้วก็7 6ในส่วนตัวผมนะครับ เลขที่ตรงกันและเข้าชุดเนาะเข้าชุดที่เลข เด่น10หน่วยบนนะครับถ้าในกรณี เลข10หน่วยบนเข้านะครับ10หน่วยบนเข้า2ตัวนะครับคือตัวใดตัวหนึ่งมาเข้าอีกกับอีกตัวใดตัวหนึ่งก็คือเป็น2ตัวนะครับ ตัวเลข2ตัวชุดนั้นที่จะเข้ามาก็จะมีตัวนี้นะครับ มี26เนาะมี26นี่นะครับ อันนี้วงกลมไว้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆจะได้นำไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ26นะครับ อันนี้เท่าที่คิดเท่าที่ดูมานะครับ ตัวเลขปฏิทินนะครับก็ ส่วนมากจะออกบนนะครับเป็นบนเนาะแต่ว่า10หน่วยบนของผมนี่ ยังไม่หลุดนะครับเป็นปีๆมาแล้วยังไม่หลุดอย่างน้อยนะครับมาตัวหนึ่ง สำหรับในงวดที่ผ่านมาก็เข้ามา3ตัวเนาะในงวดก่อนนั้นเข้ามา4 2ก็เข้ามา2ตัวนะครับ แต่ถ้าในงวดนี้มาเข้ามา2ตัว ในกรณีหลัก10หน่วยบนเข้ามา2ตัวนะครับเลขที่จะไปชนกับเลขปฏิทินได้ก็จะมี26มี26ตัวเดียวนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ เป็นแนวทางนะครับ2662นะครับกับตัวบนล่างก็ได้นะครับเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ สำหรับในงวดประจำวันที่1เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับ เดี๋ยวผม ใส่สีไว้ก่อนนะครับ 26 เนาะ จะสวยจะมาไหมครับ จะ เข้าไหมถ้าเข้าก็จะเป็นตัวนี้นะถ้าในกรณีปฏิทินเข้าไม่หลุดนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ สวัสดีครับ